นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าของวันที่สามนะครับ เรามีปลาตัวแรกแล้วนะครับ บนแพ ปลากานะครับปลากาตัวแรก ปล่อยแล้วนะครับ ตัวมัน
ใหญ่เกิน
ใหญ่เกินไป <laughs> เลยปล่อยไป
ตัดตั้งบอดทุกกะ วิ่งตาวิ่งผมไม่มีป๊อกสักต่าง ขอเขาป๊อกกับป๊อกไปคน
น้ำ
เปลี่ยนอะไร
ตาย
เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มพลางดังฉัน ทอง ฟ้าเป็นกำลัง
มัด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 นี่
พื้นน้ำคอยกอดฉัน
มัด มัดฝา
ในสักวันที่อาจเหนื่อยล้า
แล้วตอนนี้ก็มาถึงหมายแรกนะครับ หมายปลาค้าวไม่ได้อ่อยนะครับ ผมไม่ได้อ่อย เพราะว่าไม่ได้ให้ไต่อ่อย เพราะว่า เราไว้ตัวเหยื่อปลอมกันนะครับสองวัน ตอนนี้นะพี่ ตอนไหนเนี่ย
เฮ้ยมีเม็ดด้วยอะไร
ผูกไหนเนี่ย อืมอืม อืม
มันเป็นรูอยู่นี่ เดี๋ยวผุ
เราตีไปทางไหนป๋า
มันตีหย่อนข้างเลยเลย
ตรงนี้แหละ
เออ ดูที่น้ำ
ฝั่งไหนฝั่งนี้ไง
น้ำตอนนี้เลยเนี่ย
มันเป็ด
ฝามา โอ้โหประกอบเลย
ฮะ
ประกอบนี่
ผมทำไม่เป็นต้องต้องให้ป๋าสอน
ใส่สายห้าลงไป
เบอร์เบอร์เจ็ดนะ เบอร์เจ็ดกันละกันแล้วค่อยเบอร์ห้า เนี่ยเบอร์เจ็ด เบอร์ห้า
โอ้ยเกือบปลายไกด์หลุดไปไหนแล้วนานแล้วเนี่ยยังไง ไม่เป็นไรมั้ย
ใช้ไม่ได้แล้วขาดตัว
แล้วถ้าเรา
ไม่ต้องไม่ต้องเอาไฟสุดสิ
ถอดออก
เอาแค่ไกด์ตัวที่สองอะ
สอง
จะฉีกนะเวลาเจอ
ไม่เสีย โอ้
เนี่ย นี่สลิงเผื่อไว้
สลิงไม่ต้องสลิงมันขาย
อัดเอาคันพี่มาดิ ปากพอไหมอย่างเงี้ย หรือว่า ทบน้อยไป
หืม
ทบน้อยไปปะ
ได้
ได้อยู่มั้ง
ทำไมมันยาวจังวะ
นี่ครับเราต้อง เอาสายมาทบๆกันอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็น พี อี ใหญ่ก็จบเลยใช่ปะ
ใช่พี่ ก็บอกเอาแปดสิบมาไม่เอามา
แปดสิบ พี่ไม่ได้บอกผมว่าแปดสิบสักหน่อย
บอกดิ บอกแปดสิบมา ถ่ายหน้า สายพีอีสายสามเบอร์สามไอ้ สามสิบสี่สิบปอนด์นี่ก็พอแล้ว ส่วนมากก็ใช้แค่นั้นเนี่ยไม่ได้ตีไง ไม่บอกอ่ะผมไม่ได้เอามา ผมมีแปดสิบอยู่ไว้ทำสายหน้าโดยเฉพาะซื้อมามอน
นั่นก็สลิงก็ทำใส่หน้าได้จบเลย
สลิงมันมันแข็งเข้าใจหรือเปล่า
มันพอมันกินไปแล้วมันคายไง
เออมันกินแล้วมันส่วนมากมันพอมันสะดุดมันละขายเลยมันแข็งไง นะ ต่อ ต่อยังไงก็ได้ โอ้โหเล็กจังเลย เอ็นก็ได้วะ เอ็นลูกหมุนต่อเลยอะ มีลูกหมุนปะ อย่าบอกนะมีมีลูกหมุนต่อมาอีกอะ แล้วต่อยังไงอะ
มา
มาต่อเลยไง
มีกิฟเลยปะล่ะ กิฟได้ กิฟได้ปะ
กิฟก็ได้เอา
กิฟมีกิฟมี
คลิปนี้ นั้นหนึ่งไม่ได้บอกผมว่า
การที่จริงอะใช้ลูกหมุนอะหัวท้ายเหมือนไอ้ตะ
หน้าดินน่ะ
เขาใช้แค่ไหนวะเนี่ยเนี่ย อ๋อ หมดพอดี
จะได้ตกไหมวันเนี้ย
ใช่เดียว
ไหนแล้วกิฟอยู่ไหน
กิฟอยู่ในถุงครับพี่
ไหน
ในในถุงนั้นเนี่ย
ผมก็นึกว่าโอ้โหทำกันมาเรียบร้อยแล้ว
ผมทำไม่เป็นครับนั้นหนึ่งบอกว่า
จะให้พี่เด้ทำ
เดี๋ยวพี่เล่ทำ
จะเอาใบตองไว้กองน้ำตาเบ็ดไปแล้วนะครับหนึ่งคันนะฮะ
กิฟอะมันไม่
เนี่ยที่เหลือเราโยนอ่อยไหมเนี่ย
ลงเบ็ดไปแล้วหนึ่งคันนะครับ
ไหนมาไฟมา
พี่แรกกำลัง
เนี่ยเอา
โอ้ยนี่นี่นี่ไฟนี่
เอาเขาที่เกี่ยวเขาที่ลงเลยนี่ เอา
อันนั้นหนึ่ง
โอ้โหคันน่ะมันเกะกะเกินนี่คันคันเอาไฟมาโยนมา
อ่ะเกี่ยวเลย เกี่ยวเลยเกี่ยวเลย
เดี๋ยวผมจะเกี่ยวอีกอันนึง อันนี้นี่
อันนี้ตกฝั่งฝั่งนี้ดีกว่าของพี่เนาะ
ไหนก็ได้ทั้งนั้นเนี่ย
โอ้ดึงควายตายเลยนะ ดึงสายช่วย
ไม่อย่าเฮ้ยไปไปเร็ว
นี่ครับ เคยไปไหววะ
สับเลยทั้งนั้น
โอ้โห
ชะโดเหรอวะงัดดิ
เชี่ยมัน
หมดหมดหมดกัน
มันตึงมันตึงอะไรไม่รู้อะ
มูนผ่านไกลข้างหน้านู่นหมดแล้ว
หักหักออกเลยคันอะอีอีปลายอะ
หมดเสียหมดเนี้ย น่าจะเป็นในโดตัวเนี้ย
ไปเร็วอะ
มันไปไวนะชะโด
ไม่ไม่ได้ให้พี่แร่ผมก็ไม่เป็น
ไม่เป็นไม่น่ามาตกนะพูดถึงนะ <laughs> ผมด้วย
โอ้โหเชี่ยมันพันยังไงอยู่คือ
ยังมันดึงอย่างนั้นไม่ไม่นั่นล็อก
คุณดึงไปนู่นเลยอะ
ปล่อยไป
ต้องต้องปล่อยเกินเลยหรือ
ต้องปล่อยให้คืน ไม่งั้นไม่ถึงหรอก
มันลอยอยู่ตรงนี้จริงๆอะชะโดอะพี่ลงไปก็เอาให้ดูนะ
หนึ่งเอาพวงขึ้นมาเลย
นะครับดึงน้าอัดอีกแล้วนะฮะ
ไป ไปพันนมเลย
ยังยังยังสะดุดแล้วเนี่ย
สะดุดแล้ววัดที่เออ
เบาเบา
เบาเบาเบาเยอะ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 
ติดต่อ
เปิดเบรกช่วยหน่อยนึง
ติดต่อ
ติดต่อนะครับติดต่อนะครับ
ดึงมา
ยึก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 วะ
เยอะขึ้นมาสิ ต่อแล้ว
เข้าต่อ เฮ้ยเฮียทางนี้ก็ไปไอ้สัส ทำไมคันนี้ก็ไปอ่ะชะโดเข้าเหรอพี่
คล้ายคล้าย เยอะเยอะเข้าดิดึงเยอะเยอะเข้า
ยัง ปล่อยปล่อยอยู่นะ
ไปไหม รอรอไหลไปที่ต่อ
พี่แรกพี่แรกขอข้าวกล่อง
เป็นไรอ่ะ เออ หยุดไหม หยุดเดินไป
มันหยุดอยู่อ่ะ
หยุดหยุดยัง
มันหยุดต่อแล้วก็เม็ดขึ้นมา
เดี๋ยวให้มันไปอีก เดี๋ยวขยังขย่ำ เดี๋ยวจะไปชุดสองอ่ะ
ไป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 
ถ้ามันไปชุดสองเดี๋ยวพักมันขับได้เลยถ้าไป ไปยัง
ไปอยู่ไปอยู่ชุดสองไปอยู่
ไปแล้วสับแล้วแล้วตอนชุดสองไง
ไม่ไปเนี่ยนิดนึง
เอายังเอายัง
ไม่รู้อ่ะแล้วแต่
แป๊บ
มันไปชุดสองแล้วสับได้แล้ว
แป๊บเดี๋ยวเราตึงก่อน
ตึงๆนิดนึง อ่าตอนเริ่มตึงปุ๊บก็สับ หลุดอีกแล้ว
ไม่หยุดแล้ว เนี่ยตึงตึงตึงนิดนึง
พี่ดึงข้างบนเช็คสายอยู่ นะฮะตอนนี้มัน มีปลาอะไรดึงอยู่ข้างล่างนะครับเราเองก็ไม่แน่ใจ <coughs> โอ้ยขาด
โอ้โห
โอ้ยขาดเลย โอ้ยเฮ้ย
พี่อีนเป็นงี้เนี่ยมันชอบขาด
ไม่ พี อีตัวไม่ขาด
ปิดเบรกไง
มันพี อีกี่
ดูเม็ดดิ
กี่ปอนด์เนี่ย
สามสิบ
เม็ดเนี่ย
หนูไม่ขึ้นพลาดเลยครับสามสิบปอนด์ไม่พอไง
เข็ดไว้อย่างเงี้ย
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
โอ้ยเหี้ยขาสั่นเลย
อ่อนเหลือเกิน
โคตรอ่อนเลยเฮ้ยต้องเอา พี อี ที่อะไรมาเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้ยนี่สั่นขาสั่นจริงๆก็ตึ๊ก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 
สาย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 เหยื่อปลอมมันอย่างนี้แหละ ใช่โอ้ยสมัยอีอีก่อนนั่นนะที่
ขาดเลยนะครับโอ้โหโคตรเสียดายนะ
ไอ้สำลีมายิงกับไอ้หนึ่งอ่ะ
ไม่รู้ว่าปลาอะไร
มาใต้แพผาชอบบอกแม่ง
แต่เม็ดอย่างเงี้ยน่าจะเป็นปลาขาวอยู่แล้วนะ
ไอ้หนึ่งลากมาแทบไม่ขึ้นเลย
แนะนำไม่ใช้สายใหญ่เลยนะครับโอ้โหขาสั่นไม่หาย
เฮ้ยไอ้ปอนไปอยู่ไหนเนี่ย
ป๋าป๋า
ฮะ
เบ็ด
ปลาคังนี่มันกี่กิโลเนี่ย
อืม นั่นแหละ
ดีนะกอใส่ใหม่เลย
ใหม่เปล่า
ใหม่กอใส่ใหม่เลย
ใหม่แล้วไม่จะ
นี่ก็ดึงอยู่นะครับไม่รู้ว่าชะโดหรือว่าปลาค้าวนะครับ ลากสายไปอยู่เดี๋ยวคอยดูสายตรงนี้ได้นะฮะสายที่กองไว้ครับ บุ๋งเลยเห็นปะบุ๋งเลย บุ๋งเลย
บุ๋งเลยไงเออมันต้องอย่างนั้น
ไปแล้วนะครับ นี่ฮะกำลังดึงไปอยู่ ไอ้ขาวชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย มาลุ้นกันครับ
ไปเปล่า ไม่ไปแล้วล่ะ
อีกชุดแรกไปแล้วยาวทีนึง สั่นแล้วไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งสั่นตอนนี้ดิ ขายไปแล้วว่าพี่
น่าจะ
จะสั่นทำไมเนี่ยเฮ้ย อือหือ
อะไรถามเรื่องทำไม
เนี่ย
ฮะฮะฮะไปแล้วนะไปแล้วปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป
ปล่อยไว้ให้สุด
ปล่อยไป
ดึงช่วยด้วยอัด
บุหรี่ทิ้งไว้ก่อน
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไปแล้วครับ
เออแป๊บนะ
ไปแล้วครับไปแล้ว
ไปยังไปยัง
ไปอยู่
ไอ้ดิ มาตกได้ครั้งเพิ่มมันวะที่ผ่ายพี่หมูกลับเที่ยงกูเพิ่งมาตกได้พักนึง
เอาเลย
ถึงสามสี่ที นะ
อุ้ย ไม่โดนมันนะพี่
ยัง
ฮะ
ไม่ไม่โดนมันเลย ไม่โดนมัน
มันรูดออกมาเปล่าวะ
เออมันดึงไปสามทีมันเข้าชอบเข้าต่อ
อันนี้วัดไม่ถึงนะครับเดี๋ยวรอของน้าอัดอีกที
ส่งสายสองรอบสามรอบไอ้เหี้ยคันแม่งคันไปไกลมึงเต็งเลยไอ้เหี้ยหมุนไม่ได้
เฮ้ยตกปลาก่อนอัดคลิปอยู่อย่าเพิ่งพูด
เออเดี๋ยวกูโทรไปไหม
มันรูดออกมาเหรอไม่ตึกไม่ตักเลยนะแต่สายไป
อีนี่สายไปแล้วแต่ เรา
ส่งส่งส่งช่วยแป๊บนึง
เราเราต้องเก็บให้ตึงมั้ยเนี่ย
เดี๋ยวมีก๊อกสองคอยส่งสายให้มัน
นี่อันเนี้ยเงียบกริบเลยเนี่ยไปโดน หลุมลงไปเลยมั้งค่ะ ปล่อยมันก่อน
อืมปล่อยเม็ดมาหมุน มีเม็ดขึ้นมา
จับคันช่วยดิยืนบุหรี่ทิ้งไว้เลย
ปล่อยมันเถอะมันยังไม่ไป
ทีแรกมันไปแล้วไปเร็วเลยอย่างเงี้ย โอ้แต่ตัวนี้เมื่อกี้ไปแรงมากดึงสายไม่ทันมัน มันไปแบบ
แต่ว่าตอนไปมันเหมือนชะโดแต่ตอนมันขึ้นเป็นปลาค้าวนะพี่
ไส้ไก่ผมว่ามันก็ต้องกิน
มันสู้ขาวไม่ได้
พูดถึงคนอยู่ข้างๆแพเขาไม่ตกเนาะ
ของตายไงจะตกเมื่อไหร่ก็ได้
มันหาไส้ยาก เราไม่ตกไม่ใช่อะไรหรอกไส้มันไม่มีเราไม่ได้ไปหาไส้มา
ไส้ผมรู้ที่แล้ว
รู้ที่มันไกลอ่ะ น้าไหวไหม น้าไม่ไหวเลย
อัดปิดกล้อง ปล่อยเหยื่อไปยัง
พอแล้ว อืม โอเค หนึ่งเอาฝาเหลืองติดเดี๋ยวมันกระเด็นทิ่มอีก มารอบหน้าเดี๋ยวศึกษามา
ศึกษาไม่ต้องศึกษาแล้วประสบการณ์มีแล้ว
อืม
อย่าไปศึกษาเยอะเดี๋ยวมั่วอีตัวกันไปหมด เราตอนเนี้ยเราได้แล้วประสบการณ์แต่อยู่ที่อุปกรณ์ละ
ไม่งั้นหรอกอุปกรณ์เนี่ยไอ้ศึกษาผมไม่ศึกษาแล้วเรา
ก็ไม่ต้องอะไรมากฟรี ฟรีแปดสิบฟรีแปด ฟรีแปดเบ็ดเบอร์สิบเก้า
นั่นหนึ่งขอไปแก๊สนะ ที่แรกแก๊สผมอยู่เหมือนกันปะ
อ่ะบนกล้อง ไปตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยวพันสวิงเนี่ยนะปล่อยกองขนาดนั้นนะ
มันคู่อยู่ข้างไหน สายมันไอ้นี่
เราเอา พี อี ไปตกหน้าดินนะตกได้ไหม
ตกได้แต่มันตามน้ำนะต้องใส่ตะกั่วใหญ่ๆ
เฮ้ยพูดถึงตกตามแม่น้ำไอ้ตกตามน้ำอย่างเงี้ยเขื่อนนิ่งๆเงี้ย พี อี อ่ะใช้ได้ไหม
ได้
เออเอ็นได้เลิกใช้ดิ
แต่ปลามันก็จะค่อนข้างที่จะระแวงหน่อย
มันเพราะ
มันเห็นเนี่ย
ไม่ขึ้นแถวๆนี้แล้ว
ไม่อ่อยเพิ่มไหมพี่แหละไม่ต้องเนาะ
เนี่ย ตรงข้างบ้านลุงคนนั้นน่ะขึ้น เห็นเลย น้ำลึกกี่เมตรเนี่ยตรงเนี้ยพี่
สิบเมตรได้ป่ะพี่ตรงเนี้ย
ประมาณ
ดึงแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าปลาอะไรนะครับ มันดึงไปอยู่
สับสับเลยแหละ
ไปเปล่า มันไปอยู่เปล่า
ไปถึง
ไปอยู่ไปอยู่
ปิดเบรกยัง <laughs> วัดแวว เออ
มันกลัวมันทายว่ามันจะดูดมือ
เงี้ย เงี้ย
มันไม่ริ้วริ้วริ้วเลยอะ
อืม
เอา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 นี่เพิ่มหน่อยดิ
อ่ะอ่ะเกี่ยวเพิ่มข้างหลังเกี่ยวเกี่ยว นู้นก่อนอันนู้นก่อน
เนี่ยมันสะดุดอย่างนี้แหละ
มันสะดุดนะครับแนะนำให้เป็นสาย พี อี ครับผม
ทีแรกอะทีแรกมันไม่ไหลอะ มันไปไปเหมือน
เบ็ดนี่มันเต็มจัดว่ามันโดนเนื้อมันก็ไม่เกาะดิ
โอ้ยเราสับแรงยังไงก็ทะลุ ให้ปล่อยให้มันกลืนลงไปปุ๊บมันผวบพวดพวบพลาดขึ้นมาไม่ต้องเกี่ยวบ้างแหละ ฮะ วัด
ตัวแรกตัวแรกก็นั่นไม่รู้อะไร
เราไม่รู้ว่าอะไรตัวแรก แต่ผมว่าไอ้ขาวพวกเม็ดขึ้นพ่านเลยนะข้างๆอ่ะ เม็ดขึ้นปุ๊บแล้วก็สายตึกไปเลย
อย่างนี้โดโดนปากแล้วมันคลายก่อน
มันอมก่อนแล้วพอมันสะดุดปุ๊บแล้วมันคลาย
นั่นแหละ
ไม่ใช่ตอนละวัดเนี่ยมันคลายก่อนใช่ไหม
มันคลายไปแล้ว
มันคลายตั้งแต่ทีแรกแล้ว
อ๋อ
ฮะ
เอออย่างนี้มันก็เหมือนว่ามันไม่ไม่ระแวงไง
เดี๋ยวรอลุ้นตัวต่อไปนะครับแต่แนะนำให้เป็น พี อี ครับอ่าอุปกรณ์วิธีการตกปลาค้าวนะครับจะเป็นสายในลอกของเรานะครับจะเป็น พี อี สาม พี อี สี่ ได้นะครับแต่ว่า นี่ครับเม็ดขึ้นข้างๆอีกแล้วอ่าเป็น พี อี สาม พี อี สี่ ได้นะครับแต่ว่าสายหน้าเราฮะ สายแนะนำให้เป็นสาย พี อี แปดสิบ ปอนด์นะครับประมาณแปดสิบปอนด์แล้วก็เบอร์เบ็ดจะอยู่ที่ประมาณเบอร์สิบเจ็ด สิบเจ็ดนะครับ สิบ สิบเจ็ดขึ้นไปนะครับได้ นี่ฮะ วิธีการตกก็ปล่อยสายนะครับกองไว้อย่างนี้นะครับ เนี่ยครับดึงสายแล้วกองไว้แบบนี้ปลาค้าวมันจะกินแล้วก็ค่อยลากลากลากไปนะครับจนปล่อยมันไปถึงสุดแล้วเราก็เซตฮุกพี่แรกขวามือนู่นเม็ดขึ้น แต่ตรงนี้ขึ้นแน่ขึ้นสองทีแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวเราชมกันว่าวันนี้เราจะรวยหรือว่าจะเละโดก็ไม่คลายครับ
ไม่ไป
ไปอยู่ไปอยู่
นะครับลากไปอีกแล้วนะครับ ลากที่จังเลยนะครับแต่ตัวยังไม่ขึ้นมาสักทีเลยครับ
มันหยุดด้วยเมื่อกี้หยุดแล้วมั้งไปแล้วมั้ง
ยัง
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 ยังไง
ยัง
นั่นน่ะนั่นน่ะสายมันเป็นอย่างนั้นน่ะนั่นน่ะ
ยัง
เออ
ยังขึ้นมาเออมาอะไร
ใช่ไหม
ขึ้นว่ะขึ้นว่ะตัวตัวตัวนี้ขึ้นว่ะ โอ้ยไอ้กด
กดตัวเล็กไง
ไอ้กดเหลืองนะครับ กดเหลืองก็มานะครับ
กดเองเลยเนาะ
ผมผมมีเงี้ยผมไม่เอาเลย
เอา gripper มาดิ gripper มาคีบก่อน
gripper ไม่ได้เอามา
อยู่ในกล่องฮะ
ไม่มี
ไม่เอามาแล้วไปคีบไงแล้วบ้า
มีผ้าจับว่าอัด
กินอย่างเงี้ยใช้เหยื่อเย็นก็ได้
<laughs>
ไม่ดีมันไม่ได้ขาว ไม่มีอะไรไหม
ทีมาดิ ไม่มีใครกิน
เอา gripper ปะ หรือว่าใช้ครีมอย่างเดียว
โอ้ถ้ามี gripper ก็สวย นะ
หักหักหักเงี้ยผมก็ได้
ไม่ต้องหักล็อกเดี๋ยวปลาเจ็บไม่สวย อ่ะอัด gripper
อืม
อืม
กูปั้นเหยื่อครึ่งชั่วโมงมึงกินหนึ่งนาที
<laughs>
เอาไว้ไหนได้
ไปหลังเลย
หนังเนี่ย มันไม่ดิ้น
เอาใส่กระเป๋ากางเกงไว้ก่อนอัด
โอ้โหไม่เอาเลยเงี้ยงอ่ะ ปักหลังตีนเนี่ยโอ้โห
ก็อย่าให้ปักสิ ใส่หัวเรือก็ได้
แล้วนึงเอาใส่หัวเรือดีกว่า รู้ให้ผมแป๊บนึง
ใส่เลยนะตรงที่ตูนั่งนะ
มันอันตรายอ่ะ
เอาแล้วเอา gripper ออกทำไมอ่ะ
ฮะ
เอา gripper ออกทำไม
จะวางไว้เนี่ย
โอ้ยพี่แร่มีสายไอเนี้ยเอาสายโอ้ยโหสายเล็กจังเลย
ไอ้กดเล็กอะมันก็ ขึ้นง่ายอะดิ
ผมว่ามันไม่ค่อย
เบ็ดมันเบ็ดมันเล็กไปหน่อย
ไม่ค่อยหนัก
เบ็ดมัน ต้องใหญ่กว่านี้ ขนาดไอ้กดตัวหน่อยเยอะจริงๆเลยนะ โอ้โหเขาเบ็ดเบ็ดนูนเบ็ดใหญ่งงๆไอ้เบ็ดที่ว่านามันงุ้มอ่ะ
ยี่สิบ ถึงปะ
ไอคอมเลยได้ไหม เบ็ดไอคอมที่รู้จักไหม เบ็ดที่เขาหยกปลาช่อนสมัยก่อนนะไอคอมอ่ะ
โอ้ ไอ้นั่นมันไม่ได้มันก้านมันโค้ง
สมควรที่จะใช้ยี่สิบหรือว่า ยี่สิบแล้วมั้งพี่เนาะ
ใหญ่ๆนั่นแหละเบ็ดมันโผล่ ดี จะเจอไอ้เขาฆ่าไปนะเมื่อกี้เนี่ยถ้าโดดปึ้งเนี่ยนะปล่อยไปแล้วน่ะ
เนาะ
ดีนะเป็นไอ้กด
ที่ปล่อยนี่คือมันเข้าต่อ
ไม่หรอก มันคายเลยมันไม่คาบต่อ
มัด พี อี กับ พี อี ยังไงวะพี่ที่ต่อผมอย่างเงี้ย หรือว่ามัดปกติ
ก็เหมือนปกติแล้วตัวตัวเองมัดยังไง
ผมมัดเหมือนแบบต่อสายอะได้ปะ
ได้ นั่นแหละ แล้วก็เหน็บ
โอเคครับ ตกปลาค้าวครึ่งวันนะครับ เราได้ นี่ครับตัวเดียว ปลากดเหลืองนะครับแค่ตัวเดียว มาเช็คหมายดูนะครับวันนี้ ขาดสองตัว ติดต่อสองตัวนะครับ แล้วก็เยอะวัดปลาไม่ไม่ วัดปลาไม่โดนอีกหลายทีครับ รวมๆวันนี้เก้าทีครับที่ปลาลากไปแต่เราเอาขึ้นมาไม่ได้สาเหตุเลยนะครับเพราะว่าผมใช้สายสามสิบปอนด์ สาย พี อี สามครับ แนะนำให้เป็น พี อี แปดขึ้นไปเลยนะครับแปดสิบปอนด์ถึงร้อยเลยครับแบบนั้นจะดีกว่า แล้วใช้เบ็ดเบอร์ประมาณสิบเจ็ดถึงยี่สิบนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นแบบผมนี่แหละครับเสียโอกาสมากๆโอเคครับผม ปิดคลิปนะครับปิดคลิปอ่า อี พี สามเขาแหลมนะครับกับการตกปลาค้าวนะครับ เราเจอกันใหม่ปีหน้าไม่ไม่น่าถึงปีหน้าครับเดี๋ยวผมก็จะมาใหม่มาช่วงผสมน้ำแดงนะครับผมเดือนประมาณพฤษภา ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันขอบคุณครับผม